เอาแล้ว โดนหยุมหัว หยุมหัวป้าเหรอลูก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยหยุมหัวหัวฟ้ายุ่งเลย
ไปทำมาตั้ง130,000นะลูกหัวป้าเนี่ย130,000ยังไม่คิดค่ายังไม่รวมค่า service เลยเนี่ยโบกหัวล้านมาเนี่ยลูกฮะจะดึงกระจุ้มดึงหลุดเลยเหรอ หลุดแล้วเหมือนขี้เลื้อนเลยนะบีม นี่ยังไม่ได้ปีเลยเพิ่งจะ7 เดือนเองนะบีม เอ้ยอยู่หัวปันเหรอ บุ๊บบับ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 
ระวังโดนแขนลูก เอา
ชอบ
หยุมหัว
ชอบชอบ
หยุมหัว
ชอบอยู่หัว
แล้วหัวนี้แพงซะด้วยนะบีม อะโอ้โหนอนแบะสองสลึงเลย เอาไม้แกไม้แกไม้แก ยิ้มอุ้ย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 
ยุ้มหัวยุ้มหัวน้องบีม เอาผมให้หยุมหัวชอบจังเลย เล่นอะไรแรงๆเลยชอบน้องบีมเนาะ ชอบแรงๆใช่ไหม ปุ๊บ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 อะปุ๊บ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 อะปุ๊บปุ๊บ อะปุ๊บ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 
กระดิกนิ้วแล้วกระดิกนิ้วแล้ว
อะปุ๊บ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  อะปุ๊บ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 
ถ้าหัวลงมานะโดนมือฉันแน่ ฉันกระดิกนิ้วรอแล้วลองหัวก้มลงมาเมื่อไหร่แล้วก็
อืมใช่อืม อืม อืมอืม
อุ้ยถูกใจถูกใจ โอ้โห
หยุมมือไงแบบว่ามันโอ้โหมันเป็นสัมผัสใหม่ของมือไง
โอ้โห เหมือนจะสำลักน้ำลายเลย บีมถูกใจหัวป๊าป๊าขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าวแผ่รอเลยอะไรล่ะเนี่ยงงเลย
เดี๋ยวก็หลับเลยลงมาก เดี๋ยวก็ง่วง